สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek ด้วยนะจ๊ะรายการที่คุณพบการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดนั่นเองฮะเราอยู่กับ Doogee เอฟ ห้า นะฮะต้องบอกว่าคนอยากดูเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะเมื่อกี้เพิ่งจะอัปเดต โอ ที เอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Doogee เอฟ ห้า ตัวนี้เนี่ยมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับพรึบเขาให้นะฮะพรึบเขาให้อีกรอบหนึ่งนะฮะหน้าจอตัวนี้นะเป็นแบบ ห้าจุดห้า นิ้วฮะ Full เอช ดี เลยทีเดียวนะฮะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส โอ จี เอส นะครับ โอ จี เอส คืออะไรลืมกันหรือยังเนี่ย โอ จี เอส ก็คือจอที่แบบว่ามันจะติดอยู่กับตัวทัชสกรีนใกล้มากๆนะฮะเพื่อให้การทัชสกรีนดีขึ้นแล้วก็การแสดงผลดีขึ้นนั่นเองนะฮะ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น หกเจ็ดห้าสาม หกสิบสี่ บิต Octa Core นะฮะ ROM สิบหก แรม สาม นะฮะกล้องหลังนะฮะเป็นไฮไลท์เลยนะฮะใช้กล้อง ISOCELL นะฮะ Samsung สาม เอ็ม สอง นะฮะ สิบสาม ล้านนะฮะข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็น OmniVision ด้วยนะฮะกล้องหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์ที่ ห้า ล้านนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าดูสเปคปุ๊บเนี่ยทุกคนแบบเฮ้ยสุดยอดเลยนะฮะสำหรับ เอฟ ห้า นี่กดก็จะเป็นการ refresh คอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะเว้ยไม่ใช่ฮะนั่นมันคอมพิวเตอร์นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรต่างๆมีอะไรโดดเด่นมางฮะอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องถอดเคสออกก่อนนะฮะตัวนี้ก็ในกล่องจะแถมเคสมาให้ด้วยนะฮะนี่ฮะนี่เป็นเคสนั่นเองนะฮะแตรนนะฮะก็ตัวเครื่องเนี่ยสวยงามฮะเป็นมันดูแล้วเป็นเหมือนอืมขอบเนี่ยขอบเนี่ยน่าจะอลูมิเนียมน่าจะนะขอบเนี่ยนะฮะขอบนี้น่าจะอลูมิเนียมไม่น่าพลาดนะฮะไอ้ข้างหลังนี้น่าจะพลาสติกนะมันน่าจะพลาสติกนะฮะแต่ไอ้ขอบเนี่ยน่าจะอลูมิเนียมแหละโลหะแน่ๆเลย อืมนะฮะดีไซน์การออกแบบนะฮะจอใหญ่ขอบจอค่อนข้างคมนิดนึงนะฮะเพราะเหลี่ยมมากสำหรับใครที่ชอบโทรศัพท์ที่เหลี่ยมจัดๆเลยเนี่ยนะฮะโอ้โหนี่เหลี่ยมเลยนะแล้วเวลาถือแนวนอนหรืออะไรเงี้ยมันมันเหลี่ยมนะเออมันก็สวยดีนะฮะก็อันนี้เป็นที่ดีไซน์นะไม่ออกความเห็นเยอะนะฮะแล้วแต่คนชอบเลยโอ้สวยนะอ่ะถือง่ายด้วยฮะตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแล้วหน้าจอเนี่ยเวลากดเนี่ยสมมติกด message เนี่ยออกมาแทบจะเกือบเต็มจอหมดเลยทีเดียวนะฮะจอใหญ่ให้เห็นชัดเมนูมีภาษาไทยนะฮะมี Hot Notch Hot Notch ก็คือการส่งไฟล์ด้วยการเอาหน้าจอมาแตะกันนะฮะตัวนี้ใส่มาให้ด้วยนะฮะมี Smart Motion นะมี Breathing Light นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Breathing Light นั่นคืออะไรนะฮะมีโหมด three finger screenshot นะฮะก็คือสามนิ้วนะฮะลากเพื่อจับหน้าจอนะฮะเหมือน Oppo นั่นเองนะฮะอันนี้ชอบมากนะฮะมี gesture นะฮะที่จะปัดหน้าจอนะฮะ นะฮะ ก็จะมีปัดแกลเลอรี่ได้ ปัด Launcher ปัด Music ปัด เอฟ เอ็ม Radio Video Call Lock Screen นะฮะ มี Double Click to Lock Screen นะฮะ มี Wake Gesture นะฮะ ก็คือแตะสองครั้งเพื่อที่จะเปิดหน้าจอนะฮะ โหมดนี้เนี่ยเป็นดาบสองคมนะฮะ ถนอมปุ่มจริง แต่บางทีมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงมันเปิดเองนะฮะ เครื่องคุณก็จะร้อนตลอดเวลานะฮะ เป็นเรื่องปกติทุกแบรนด์นี้จะประมาณนี้หมด แต่ว่าบางแบรนด์ก็จะมีเซ็นเซอร์บัง คือถ้ามืดสนิทเนี่ยนะฮะ มันจะเคาะไม่ไป เราต้องมาลองฮะ ปิดเซ็นเซอร์มัน เนี่ยมันยังได้อยู่เห็นไหม บางแบรนด์ไม่ได้ มี privacy protection นะ มี guarded mode นะฮะ access control นะฮะ ก็สามารถล็อกแอปได้ด้วย โอ้โห นี่มันติดมาให้เลยนะฮะในเครื่อง สมมุติอยากจะล็อกเกมให้เพื่อนเล่นนะฮะ ให้ password หนึ่งสองสามสี่ ห้า ให้สี่แล้วกันพอ เฮ้ย กดผิด เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่โอเค หนึ่งสองสามสี่โอเค นะฮะ เราตั้ง password แล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราไปล็อกนะฮะ นี่ล็อก Eternal Warriors นะฮะ พอเราจะเข้าปุ๊บ เรียกให้ใส่รหัสอ่าตัวนี้นี่ติดมาให้เลย ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ อ่ะ นี่เป็นลูกเล่นทั่วๆไปแล้ว ส่วนใหญ่เราก็น่าจะเห็นกันเยอะอยู่แล้วนะฮะ มี Emergency Rescue ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ Emergency Rescue เนี่ย Rescue นี่แปลว่าจริงๆมันแปลว่าช่วยชีวิตนะนะ ก็คือจะเป็นการส่ง location ที่เราอยู่ฮะ เขาบอกว่าการที่เราจะเปิดตัวนี้เนี่ยจะต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงค้างไว้สามวินาทีนะฮะ Edit Emergency Message อันนี้ลองใส่เบอร์บริษัทดู Save นะ โอเค โห อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราเปิดกดขึ้น volume up ไว้จะโทรไปเก้าหนึ่งหนึ่งเลยนะฮะ nine one one นะฮะ ลองดูซิ โอ้ ชิบหายแล้ว เกือบแล้วฮะ โทรไปจริงๆด้วยฮะ มันเป็น emergency call นะฮะ ต้องระวังนะฮะ ต้องระวัง สมมติเราปิดหน้าจออยู่ กดพร้อมกันเลยฮะสองอัน โอ้ ไป emergency number หมดเลยนะฮะ ตอนนี้งงมากฮะ ไม่กล้ากดเยอะฮะ กลัวมันไปติดใครแถวนั้นในประเทศไทยแล้วแบบ ไม่ดีอะฮะ อันนี้ก็คือสามารถตั้งให้มันแบบน่าจะเป็นแบบส่งไปต่อเนื่องเรื่อยๆอ่ะ โอ้โห ดีว่ะ นะฮะ ก็เป็นความปลอดภัยตัวหนึ่งนะฮะ ที่ใช้ได้สำหรับในประเทศไทยนี่ก็น่าจะติด หนึ่งเก้าหนึ่ง บ้านเรานี่แหละฮะ เพราะว่าปกติเราจะกด หนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ เวลาเราจะเข้า emergency number เนี่ย นะฮะ สมมุติเราโดนล็อกใช่ไหม เครื่องล็อกอยู่เงี้ย เราลากขึ้นอย่างเงี้ย แล้วกดโทรออกนี่เป็น emergency call เลยนะถ้าจำไม่ผิด ใช่ด้วยเห็นไหม นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ก็คือเรื่องของ emergency number นั่นเองโอ้ น่ากลัวฮะ กลัวว่าจะไปติดเขาแล้วจะเดือดร้อนเขาเราไปสร้างความวุ่นวายให้เขานะอ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะ Gun Bros ภาคสองนะฮะโอ้ดีไซน์เครื่องนี่มันหรูหราจริงๆนะพอจับแล้วมันรู้สึกเลยว่ามันเอ้ยมันหรูหราว่ะอะไรเงี้ยนะฮะ มาละ จอสวยมากนะครับคือสีมันจะแบบไม่ได้แบบปี๊ดอะไรนะครับจอมนๆหน่อยแต่ว่าคมฮะคมกริบเลยฮะ โอเคอ่ะเราว่าจอดีอ่ะเราคิดว่าทุกคนได้เห็นน่าจะค่อนข้างชอบเนี่ย นี่ฮะ เกมนี้เนี่ยมัน ใช้การ์ดจอไม่ค่อยสูงมากนะฮะแต่ก็สนุกดีนะฮะสำหรับ Gun Bros นะฮะ โอ้ยนะฮะ อยู่ไหนกันหมดฮะ นะฮะตัวทัชสกรีนนี่ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะฮะใช้งานได้ค่อนข้าง work เลยทีเดียว ตัวนี้เขาวางตัวเป็น flagship เลยนะฮะของ Doogee นะฮะ ยายายาหมุนตีลังกาหมุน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  สนุกฮะ นี่นะนี่นะ อุ้ยอุ้ยโดนโดนหลบหลบได้ไม่โดนหรอกนะฮะ ตายซะ เนี่ยฮะ ก็ เล่นได้นะฮะสบายมากสำหรับ Gun Bros นะฮะเดี๋ยวเราลองเกมอื่นกันบ้างฮะ โนวาสามแล้วกันนะฮะ เดาซิรอดไหมเดาก่อนดีกว่าคุณพวกคุณมาเดากันก่อนดีกว่าว่า รอดไหมอ่านัดดุดว่าไม่รอดอืมคุณว่ารอดปะนะฮะเดี๋ยวเราก็รู้ฮะรู้พร้อมกันนี่แหละฮะ เดี๋ยวรู้พร้อมกันแล้วดูว่าไม่รอด นัดดูว่าไม่รอด เพราะว่ามาริทีเจ็ดสองศูนย์นี่เจอ Full เอช ดี เข้าไปนี่สตันกินเลยฮะ อะไรไงไม่รอดจริงๆ ไอตอนนี้ลื่นเดี๋ยวดูนะ ลื่นไหมเดี๋ยวก็รู้นี่ไงกระตุกแล้วเห็นไหมนี่ไงกระตุกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกระตุกแล้วเห็นไหม ไม่รอดฮะแรมสาม การ์ดจอ Mali ที เจ็ดสองศูนย์ ซี พี ยู หกเจ็ดห้าสามฮะ ไม่รอดฮะกระตุกฮะ อะไรก็ไม่รู้ อ่าเล่นไม่ได้ฮะกระตุก กระตุกนะฮะเนี่ยกระตุกคือเล่นไม่ได้นะฮะอ่ะก็เห็นเห็นกันแล้วนะฮะเหมือนเดิมฮะ Mali ที เจ็ดสองศูนย์ เล่นเกมก็ต้องประมาณนี้นะฮะเรามาเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่าฮะเราเบื่อพวกนี้เต็มทีแล้ว Into the Dead ฮะเกมที่จำผิดมันจะเป็นเกมแบบวิ่งหนีผีฮะ เราจะให้ทุกคนดูว่า Mali ที เจ็ดสองศูนย์ เล่นได้เกือบทุกอย่างยกเว้นเกมที่แบบมีกราฟิกสูงๆรายละเอียดเกมเยอะๆพวกนี้นี่ น็อก นี่ไงนี่ไง Walking Dead จะชัด เล่นแบบทัชดีกว่า นี่ฮะหลบผีฮะเกมหลบผีฮะ นี่เฮ้ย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  น่ากลัวจริง นี่ฮะหลบผีหลบผีไปไหนดีวะหลบหลบเว้ย วิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งทะแยงวิ่งทะแยง อย่าเพิ่งชน โอ๊ยชนไม้ชนไม้โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเล่นแล้วตื่นเต้นโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยโดนไหมโอ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว โอ้ยโอ้มีมีเกี่ยวมีมีเอื้อมมือมาด้วยโอ้ยอย่าเอื้อมมือด้วยเฮ้ยอย่าทำไง โดนละโอ้ โดนซอมบี้กิน นะฮะ อ่ะนี่คือการเล่นเกมฮะเราดูเรื่องกล้องกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกล้องด้วยกันนะฮะสำหรับกล้องของ Doogee เอฟ ห้า นะฮะถึงแท่นนะฮะ ก็ถือว่า โอ้โหสีสันความละเอียดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองถ่ายไกลดูนะฮะ นะฮะเมื่อกี้ก็ถ่ายภาพที่มันไกลออกมาหน่อยนะฮะก็โอเคเลยอ่ะกล้องถือว่าดีเลยกล้องหลังใช้ได้เลย นะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นแบบ MediaTek Style นะฮะกล้องแบบนี้นะฮะ ยู ไอ แบบนี้ก็จะไม่มีอะไรพิเศษฮะเหมือนเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะปรับ contrast brightness ได้ปกติเลยนะฮะอ่ะดูกล้องหน้ากันหน่อยนะฮะกล้องหน้านี่จะเหมือนตัว HomTom เอช ที หก เลยนะก็คือสว่างขึ้นชัดขึ้นอันนี้ก็จะกว้างขึ้นหน่อยนึงแต่ว่า ยังฟุ้งฟริ้งไม่ได้ นะฮะยังฟุ้งฟริ้งไม่ได้มันโอเคนะอืมแต่ว่ามันยังฟุ้งฟริ้งไม่ได้อะฮะยังไม่ใช่เลนส์วายนะฮะไม่ใช่เลนส์วาย อืมประมาณเนี้ย ไหนลองถ่ายรูปซิหนึ่งสองสาม อ๋อมีแฟลชมีแฟลช มีแฟลชกล้องหน้าฮะ มีโหมด beauty ฮะช่วยได้อีกหน่อยหนึ่ง โอ้โห หนึ่งสองเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสาม นะฮะ ภาพที่ออกมาก็ไม่ค่อยชัดนะฮะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำเอาไปเซลฟี่จริงจังจ๋าๆนะฮะ ไม่ค่อย work นะฮะ มันมีโหมดสองนิ้วนะถ่ายรูปนะฮะ ก็สามารถใช้สองนิ้วแล้วก็ยิ้มได้ นะฮะจริงๆไม่ต้องถือสองนิ้วตลอดก็ได้นะ นะฮะประมาณนี้ก็เหมือนเป็นสองนิ้วเหมือนเป็นการให้สัญญาณมากกว่านะจ๊ะอ่ะก็เรื่องกล้องประมาณนี้ฮะกล้องหลังถือว่าโอเคฮะถ่ายในที่มืดนะดูไปลองมาวันนั้นก็ถือว่ากลางๆแล้วกันพอใช้ได้นะฮะไม่ถึงขนาดโดดเด่นจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องกล้องกลางวันเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆแล้วนะฮะ อ่ะมาดีกว่าว่าถึงเป็น flagship เนี่ยต้องมาดูฮะว่าสุดท้ายแล้วคุณมีเข็มทิศมีอะไรให้เราใช้ไหม นะฮะ หรือ มาละฮะ แล้วเหมือนเดิมฮะ ไม่ยอมใส่เซ็นเซอร์เข็มทิศมาเหมือนเดิมซึ่งแน่นอนว่าคุณใช้นำทางได้ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณหันไปทางทิศไหนนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ชอบใส่เซ็นเซอร์กันมานะฮะ รุ่นนี้เป็น ซี พี ยู หกเจ็ดห้าสาม ดังนั้นความเร็วในการที่จะเข้าเว็บไซต์ต่างๆถือว่าเร็วมากนะฮะ เนี่ยฮะคือมันเร็วมากเนี่ยฮะคือ ซี พี ยู ที่ที่เป็นหกสิบสี่บิตของ เอ็ม ที เค เนี่ยมันจะคิดเร็วมากเป็นไงเร็วไหม กดปุ๊บมาปั๊บจอดีนะสวยเลยเนี่ยเห็นไหม สวยเลยอ่ะ อืมจริงๆมันดูดีหมดเลยนะจริงๆถ้าถามว่ารุ่นนี้จะตำหนิอะไรเป็นหลักนี่ขอโวยกล้องหน้าหน่อยนะฮะจากที่ณดุจคุยกับเขาไปแล้วว่าพี่กล้องหน้าพี่ต้องไปเคลียร์นะก็ยังไม่เคลียร์ออกมาให้มันแบบ ให้มันแบบดีกว่านี้นะฮะ เกลียดฮะก็ ดีหมดอะยกเว้นกล้องหน้าตอนเนี้ยนะฮะแล้วก็ไม่มีเข็มทิศ นะฮะการรับสัญญาณ Wi-Fi อะไรก็รวดเร็วฮะกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บวิ่งนะครับ เน็ตวิ่งเนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บคือมันดีหมดเลยนะรุ่นนี้มันโอเคสวยด้วยนะฮะแต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันกล้องหน้ามันโหถ้ากล้องหน้าสวยนะรุ่นนี้นี่ ขายแบบ โอ้โหเททิ้งอ่ะขายแบบขายกระจายอ่ะนะฮะเขาก็ไม่ทำฮะไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเราจะทดสอบเสียงให้นะฮะว่า Doogee เอฟ ห้า ตัวนี้เนี่ยเมื่อฟังเสียงแล้วมันจะไพเราะขนาดไหนนะจะกรึบเขาให้นะฮะ อ่า โอเคเดี๋ยวจะลองฟังเพลงดูนะฮะ ว่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวนดุดบอกนะ โอเคนะฮะ เรื่องของเสียงนี่พอฟังออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอเคเลยนะ คือเสียงเพราะ เพราะอ่ะนะดูว่าเพราะไม่รู้อยู่ที่หูฟังนะดูด้วยหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าฟังแล้วมัน มันเพราะอ่ะ อืม โอเคอ่ะ เยี่ยมนะฮะ คราวนี้จะทดสอบเสียงลำโพงนะฮะ โอเค เนี่ยลำโพงไม่ค่อยดี <laughs> เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเงี้ยลำโพงเบาฮะ แล้วก็เสียงไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ อืม ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Doogee เอฟ ห้า ตำหนิสามเรื่องเนาะหนึ่งกล้องหน้าไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็โอเคอะแต่มันก็มันฟุ้งฟิ้งไม่ได้อะสองมันไม่มีเข็มทิศมาให้ฮะสามลำโพง นะฮะตัวนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะแล้วเสียงไม่ค่อยดี มาดูสามข้อที่ชมมั่งหนึ่งกล้องหลังถือว่าค่อนข้างดีนะฮะใช้ได้เลยสองจอสวยฮะจอสวยมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะสามฟังเพลงโอเคเลยนะฮะแล้วก็ออกแบบดีมากๆไว้หมาหล่นไปแล้วฮะอ่ะและนี่คือ Doogee เอฟ ห้า ฮะสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็เตรียมตัวเตรียมเงินไว้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ไม่รองรับ สามจี แปดร้อยห้าสิบ อีกแล้วนะฮะใครที่ใช้ซิมไมล์นะฮะอดอีกแล้วนะฮะแต่ที่อื่นยังใช้ได้หมดนะฮะ ดี แท็ก เอ เอส True นะฮะก็ยังสามารถใช้งานได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องลำลาเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ Doogee เอฟ ห้า ดูว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะฮะคือดีไซน์นี่กินมากอะดีไซน์เฮียแกนี่โอ้โหสวยเลยอะคือกินดีไซน์ก่อนเลยนี่จับปุ๊บเนี่ยรวยเลยอลูมิเนียมโลหะแบบนี้จับแล้วมันรวยมากเลยนะฮะอ่ะลำลาเพียงนี้นะฮะฝากกดสมัครรับข้อมูลด้านล่างด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลำลาเพียงนี้สวัสดีฮะ